Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันวันนี้นะคะ
อ่า
ตอนนี้นะ หนูอยู่ที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นค่ะ
น้องเกด อยู่ฮอกไกโดนะคะ เมืองโทมามุนะ เราอยู่กันที่เอ่อโฮชิโนะรีสอร์ทนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเล่นสเอ่อหิมะบนภูเขากัน
ใช่ ค่ะ
นี่ทำอะไรกันอยู่ฮะ
ใช่ สไลเดอร์ค่ะ
สไลเดอร์ยังไงฮะไหน
นี่ค่ะ เป็นทาง
อันนี้หนูทำเองเหรอ
ทำเองค่ะ ไม่มีใครมาเริ่มให้นะ
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้โห
เพราะหลังจากตอนตอนเริ่มแรกนะคะ คือแบบเดินลงไปเล่นนี่แหละเสร็จแล้วหนูก็เลยไถตูดลงไป
เหรอ
มันก็เป็นรอยอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ย แล้วเล่นได้จริงๆเหรอ เล่นได้จริงเหรอ อ่ะไหนลองเล่นให้ดูหน่อยได้ไหม โอ้ สไลเดอร์จริงๆด้วย
แต่มันจะมาติดช่วงเนี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วตรงนี้จะติดติดนิดนึงใช่ไหมฮะ
หิมะ
อ๋อ แล้วทำยังไงอ่ะ สามารถซ่อมให้มันเล่นได้ไหม
อยู่ในช่วงปรับปรุง
อ๋อ <laughs> ยังปรับปรุงอยู่ เออ สนุกกันใหญ่เลยเด็กๆ เออ ตรงนี้มันมันเป็นอะไรเนี่ยป๊าป๊าลงไปไม่ไหวแล้วเนี่ย หรือให้ป๊าป๊าสไลด์ลงไปเหรอ ฮะ
สไลด์ลง
ไม่เอาอ่ะป๊าป๊าขี้เกียจขึ้นมา
ขี้เกียจขึ้นมาเดี๋ยวหนูทำบันได
<laughs> ทำบันได ไหนมีบันไดด้วยเหรอลูก
เดี๋ยวสร้างกันไง
อ่า สร้างกันด้วย สร้างได้ด้วยฮะ อ่ะ นี่น้องเกดนะฮะ น้องเกดกำลัง
ขุดให้ทางกว้างขึ้นค่ะ
ทำอะไรบุตรเหรอ
ทำให้ทางกว้าง
จริงๆอ่ะ ที่ปัญหามันนะมันคือมันต้องชันลูก
ไม่มันคือติดตูดตรงช่วงเนี้ย
ก็นั่นแหละมันมัน อ๋อ มันกว้างไม่พอเหรอ
ใช่ มันก็เลยจะมาติดช่วงนี้
อืม
นี่คือเหตุ
อ่ะรอใหม่อีกรอบหนึ่งดีกว่าไหม เผื่อเผื่อจะได้อ่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปติดช่วงไหนหนูจะแก้ช่วงนั้นนะ
อ่ะ อ่ะถือกล้องเล่นลงไปด้วยแล้วก็ส่องลงเท้าลงตัวเองไปเลยด้วย อ่ะ ชี้ว่าสามารถไหม โอ้นี่สนุกกันใหญ่เลยนะเกสจะสไลเดอร์ครั้งต่อมานะคะ หลังจากซ่อมครั้งที่สามตกหลุม
ทางมันเลย
หนึ่งสองสามยกขาขึ้น <laughs> สงสัยจะไม่สำเร็จเนาะ เออกายสนุกไหมน่ะกายฮะ
สร้างบันไดอยู่
สร้างบันไดอยู่ โอ้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาไปเล่นอย่างอื่นนี่เด็กสองคนนี่คุกอยู่ใต้หิมะน่ะ นี่คือกุดบันไดอะไรของกายเหรอ มีมีบันไดเหรอ ฮะ ดูดูของน้องเกด
หมดเลย
ระวังหัวโขกนะลูก เป็นไงสำเร็จหรือยัง
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ดูนะคะ ให้การเล่นกันกันอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงเพราะกายยังไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่แบบไป
<laughs> โอเค โอ้โห โอ้โห ติดนิดนึง
ติดนิดนึง
แต่ก็ไปได้ไกลขึ้นนะฮะ
หนูรู้แล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะลงมาสร้าง
<laughs> อ่ะไปเลยไปเลย ลงไปเลย เกตตูดใหญ่กว่าเกตติดเร็วกว่า <laughs> ไปแล้วต้องไปแล้วลูกมา มาแล้วเร็ว สรุปก็เวลาไม่พอค่ะ ยังไงต้องไปแล้วค่ะ ก็อ่ะติดตามคลิปของเกรซอภิญวิชาได้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วอยากดูทริปเที่ยวต่อไปก็มาดูที่ทูมาดามทีวีนะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้เหงื่อแตกเลยค่ะ
<laughs> เหงื่อแตกกลางหิมะ